สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ พบกับตุตาบ่าวอุดรอีกแล้วพี่น้อง กับเมนูมื้อนี้ หอยนางรมทรงเครื่องครับ หอยนางรมทรงเครื่อง เพิ่นว่าเป็นยาโดปชั้นดีเพิ่นว่า มาตอนนี้ช่วงเช้าครับ มาช่วงเช้าประมาณเก้าโมงกว่าพี่น้องมา แซ่บๆนำกันโลดเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ เอาจั่งใดล่ะ เดี๋ยว เอา ตักอัน อันนี้ก่อนเนาะ เป็นพริกเผา โอ้ ข้อยคือตักหลายแท้ เอา ช่างมัน โรยกะหอมเจียว เออ กำลังสิว่ากระเทียมเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เอ้ย อืม อืม ต้องกินครับผักกระถินหั้นน่ะ อืม อืม โอ้ ได้การพี่น้อง กินแล้วเป็นยาโดปเพิ่นว่า <laughs> เอาจั่งซี้เนาะ ตักอันพริกเผาก่อน ตัวใหญ่ดีพี่น้องนะ ผมอยากได้อันซุมมันเป็นตัวสดสดติดกาบมาอยู่พี่น้อง จักเพิ่นไปหาซื้อทางใด หาบ่เห็น มาครับมา คำใหญ่ใหญ่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผักชีนบวบ ผักกระถินมันสิเฮ็ดให้หอยนางรมหวานเพิ่นว่า เป็นอาหารว่างครับมื้อนี้มาแบบเบาๆเนาะพี่น้อง อืม ใส่หอมเจียวหลายๆ คำใหญ่ๆ อ้าว <laughs> กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อ อย่ามาว่ากินอ้างกันเด้อ กินสู่กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผักกระถินอ่อนๆ นี่ อื้อหือ กินแล้วมื้อแลงต้องเฮ็ดเวียกเดะนี่ หอยนางรมนะ <laughs> เมื่อคืนนี้ทางบ้านฝนตก แต่บ่รู้ว่าได้พากันได้อึ่งบ่พี่น้อง สิโทรไปถามอั่นเฒ่าพ่ออยู่ ได้อึ่งบ่ซั้นสิว่า คืออยากกินต้มอึ่งเนาะพี่น้อง อึ่งไข่คือสิแซ่บนะ ไข่เต็มท้องแล้ว เอ้ย คือสิคัก ต้มใส่ใบมะขามอ่อน อื้อหือ ผู้ใดเป็นคนคิดค้น ต้องมีหอมเจียว ต้องมีพริกเผา มีผักกระถิน เมนูของหวานที่ อืม โอเคเลยนะครับ ผู้เฒ่าก็กินได้เนาะ เพราะหยังมันบ่หยาบ <laughs> สูตรของน้อง โอ้ หวานเนาะ ใส่กระเทียมไปนี่หวาน หอยนี่ โอ้ อยากได้ตัวใหญ่เบิ่งเด้เนาะ ที่เต็มปากเต็มคำดี เขาพูดว่าหอยนี่ก็หาบ่ยากปานใดพี่น้องหาซื้อง่ายอยู่ นี่ แนวมันหายาก <laughs> บังเอิญไปซื้อแล้วพ่อค้าเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นหยุดตลาดเพิ่นเลยเอาให้กำบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ออกตลาดเพิ่นเลยทำให้หมดเลย ผักกฐิน ผมก็คิดยากอยู่สิไปหาเก็บไสน้อ ได้ไปนั่งกินสดๆอยู่ทะเลนะ แกะออกจากเปลือกนี่โอ้ยคัก ก็แปลกเนาะ กินแต่มันนี่ผักกระเฉดผักกฐิน บ่หวานเดะพี่น้อง แต่เป็นหยังมันถูกกับหอยนางรมมันคือหวาน อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยอันหนึ่งเนาะ ผู้ใดมีความรู้ก็ บอกกันแหน่เด้อพี่น้อง หวานแบบ โอ้ หวานจั๊วะๆนั่นตั่ว จักเป็นจั่งใดตุ๊ตาบ่าวอุดรอิ่มมาเอี่ยมโลด <laughs> กินลงไปตอนนี้ยังซื่อๆนะ บ่ได้หวาน อืม พอกัดกฐินเข้าไปเท่านั้นพี่น้องหวานจ๊วยลง อืม คำสุดท้ายพี่น้อง สามตัวใหญ่ๆ อ๋อหอมเจียวข้อยก็หมดแล้วเอาบ่เป็นหยัง เอา พริกเผาก็หมดแล้ว เข้าท่าดีดอกพี่น้องหอยนางรมทรงเครื่องนะครับกับเมนูมื้อนี้กับตุ๊ตาบ่าวอุดรพี่น้อง มาแบบสไตล์เบาๆนะ เป็นกับแกล้มก็ได้เป็นของว่างก็ดีนะพี่น้องนะเป็นยาชูกำลังเนาะเพิ่นว่าเนาะ เอาผู้ใดรับชมคลิปเรานะครับก็อย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมตอนนี้สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับช่องทางที่หนึ่งคือ YouTube นะครับผมตุตะบ่าวอุดรคือกันนะพี่น้อง ยอดผู้ติดตามทาง YouTube ตอนนี้อยู่ หมื่นสามพัน นะครับผม ไอช่องทางหนึ่งคือ Facebook Fanpage นะครับก็ตุตะบ่าวอุดรคือกันนะพี่น้อง Facebook Fanpage นี่ <coughs> เพิ่งเฮ็ดนะครับผมก็ฝากในเด้อพี่น้องสองช่องทางนะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจตุตาบ่าวอุดรครับผม เอามื้อนี้เอาไว้พ้อกันซ้ำนี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตุตาบ่าวอุดรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ